สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ มาแนะนำ Toyota Hilux Tiger นะคะ รถกระบะคันนี้ราคาเบาๆนะคะทุกท่าน ราคานี้งดต่อเลยนะคะ เจ้าของต้องการขายในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ น็อตไม่เคยขยับค่ะ Toyota Hilux Tiger รถยนต์ปี สองพัน เครื่องยนต์ ห้า แอล ดีเซลค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ได้สภาพแบบเดิมๆไปใช้กันเลยทีเดียวนะคะ เอกสารชุดโอนครบค่ะ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี พวงมาลัยเป็น power นะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ ก็จะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามรูปเลยนะคะ ตามอายุการใช้งานค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ สภาพภายในก็ยังใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ดีค่ะ สนใจคันนี้นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ พิกัดดูรถได้ที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ หากท่านใดสนใจและต้องการเดินทางไปดูรถนะคะ สามารถโทรนัดล่วงหน้ากับเจ้าของรถโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินได้ทำการใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรไว้เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่สนใจที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ